ถามถึงหนังเรื่องนี้โอ้โหแค่เปิดตัว teaser มาก็ร้อนแรงนะคะ
ความร้อนค่ะเชิญค่ะ
เออ
เชิญเรื่องความร้อน
ครับร้อนครับ ร้อนแรงครับ
อืมได้ไปเช็ค
ครับครับ
feedback ไหมคะตั้งแต่วันที่ปล่อยออกมา ว่า feedback กลับมาแบบ
ก็จะมีคนพูดถึงเยอะครับเหมือนว่าคนก็ได้ดูกันเยอะแล้วก็ทุกคนก็แบบเหมือนตื่นเต้นอยากจะรู้ว่ามันออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าในแง่ตัวผมเองก็ส่วนใหญ่คนที่รู้จักผมก็จะไม่ค่อยเห็นผมเป็นแบบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เป็นความรู้สึกแปลกดีแปลกใหม่ดีครับตื่นเต้นดีครับแล้ว
อืมอืม
งั้นขอถาม อันนี้
เหมือนกันก้อยว่ามันเป็นภาพก้อยว่าทั้งหมดนักแสดงในเรื่องนี้นี่น่าจะเป็นการฉีก character ของเกือบจะทุก
อืม
อืม
คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นภาพแปลกใหม่อย่างคุณเต๋อนี่เอาละชม ขอโทษ
ทรงอะไรอ่ะ
เขาบอกนี่คือเรื่องที่แบบว่าเซ็กซี่ที่สุดจริงหรือเปล่าเคลมหนูเคลมให้พี่
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
งั้นขอถามได้ไหมคะพี่เต๋อว่าทำไมถึงตัดสินใจรับเล่นรับเรื่องนี้
ครับ คือ โอ้โหเพราะว่าอย่างแรกเลยผมเนี่ยได้เริ่มต้นอ่านบทก่อนครับ แล้วพออ่านมาก็รู้สึกว่าโอ้โหบทมันดีมากเลยแล้วมันก็สนุกมากแล้วก็ มันสนุกจนเกินกว่าจะปล่อยมันผ่านไปได้ครับก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะลองดูสักครั้งหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการแบบเหมือนแบบ challenge ตัวเองเล็กๆด้วยว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราก็อยากจะทำมันลองดูว่าแบบเออเราทำมันได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจแบบรับเลยครับครับ
อย่างก้อยเองก็ลำบากใจพอสมควรตอนแรกใช่ไหมกับเรื่องนี้
เราใช้คำว่าลำบากใจเลยที่มันเป็นตื่นเต้น
เออ
มันเป็นแบบอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะไรแบบนี้มันแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือด้วยบทแล้วก็ด้วยทีมค่ะทั้งพี่เดชพี่ป้องก็รู้สึกว่า ก้อย respect เขาในฐานะแบบผู้กำกับก็รู้สึกว่าเขาสร้างสรรค์ผลงานไว้ดีมากแล้วก็อยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนแรก
อืม
ก็นิดนึงอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นภาพที่เราไม่คุ้นชินตัวเองแล้วก็เชื่อ
เออ
อืม
ว่าหลายๆคนคงไม่คุ้นชินเราแต่ด้วยประการทั้งปวงทั้งบทและทีมคิดว่า
ครับ
ถ้าเราพลาดโอกาสนี้ไปหมายถึงว่าไม่รับเรื่องนี้เราคงเสียใจ
อืม
แต่ว่าอย่างเรื่อง character ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของฉาก love scene NC ใดๆนี่สิก็หนักใจ
เราขยี้นะเราขยี้
เออ
อะไรนะจ๊ะ
นิดนึงเออก็มีความหนักใจอยู่พี่ก้อย
ตอนแรกล่ะค่ะแต่ว่าพอเข้าตอนแรกคือตอนที่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่พอไปเล่นกับทุกๆคนแล้วอะ หนูว่ามันเป็นซีนที่แบบสวยงามนะ
อืม
เราไม่ได้อยากให้มองว่าแบบเฮ้ยดูเรื่องนี้
อืม
ทุกคนเรามาดู sex scene กันเถอะอะหนูรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำเอาซีรีส์เรื่องนี้มาเพื่อสิ่งนั้นแล้วก็มันมีประเด็นที่มันแบบ
อืม
ลึกแล้วก็เป็นประเด็นที่ทุกคนจะอินแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตอนเข้าไปเล่นก็เลยรู้สึก joy
ครับใน part ผู้กำกับแบบเองประชาชนไม่ได้รับอะไรตรงนี้
พี่เดชพี่ป้อง
เราว่าเรา ครับเราว่าพอมันเป็นเรื่องเซ็กส์อะมันเหมือนกับเราได้พูดเรื่องที่ปกติ ทุกคนก็อยากรู้แต่ไม่มีใครกล้าถามอะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเราก็เอามันมาพูด แล้วก็อยากจะให้คนได้พูดในเรื่องที่ ที่พูดไม่ได้เนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆ เอามาถกเอามาดีเบตกันให้มันได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ เราเริ่มจากเรื่องเซ็กส์ที่ทุกคน relate แล้วหลังจากนี้เราอาจจะพูดได้อีกหลาย ๆ เรื่องที่ปกติแล้วเราพูดไม่ได้
อย่างเมื่อกี้ที่ก้อยบอกว่าคือเราไม่ได้อยากที่ให้คนมองหนังเรื่องนี้แค่เรื่องของการเซ็กซี่แต่ว่าโจทย์ของหนังเรื่องนี้ที่อยากนำเสนอออกไปคือเรื่องอะไร
ใช่ คือเอาจริงๆเซ็กส์มันส่วนหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วเนาะเราเองทุกคนก็เกิดจากเซ็กส์อะ แล้วเซ็กส์อะมันจริงๆมันมีหลายรูปแบบมาก มันมีตั้งแต่ ความสนุกส่วนตัว
อืม
ชีวิตสมรส make love มันต่างจากแค่มีเซ็กส์ปกติยังไง หรือว่ารสนิยมเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าแบบมันทำให้คนอ่ะสามารถเห็นความหลากหลายของมนุษย์แต่ละคนได้
คือเหมือนแบบอยากตีให้คนรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
ธรรมชาติ
เป็นเรื่องธรรมชาติใช่ใช่คืออย่างน้อยอ่ะเราไม่ต้องไปหาคำตอบกันแบบ ผิดๆหรือแอบแอบหรือแบบว่าแล้วก็ไม่ได้คำตอบที่ ไม่ค่อยตรงตัว เช่นไปเตะบอลอะไรอย่างนั้นอ่ะอย่างที่บอกอะ
ซักผ้า
เออ
อ๋อ
ใดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
และการทำงานแบ่ง part กันมันมีความยากง่ายอย่างไรกับการแบ่ง part กัน
ตีกันตลอดครับเราเล่นจริงๆคือสนุกเหมือนผมสนุกที่จะได้ทำงานกับคนอื่นๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ การทำงานกับพี่คงเดชอ่ะก็เหมือนเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอยากให้งานมันออกเป็นยังไง แล้วเรา work ร่วมกันตั้งแต่ต้นทางว่า เราจะพามันไปสู่จุดนี้ยังไง เราจะพานักแสดงกลุ่มเนี้ย ไป เหยียบความหมิ่นเหม่เนี้ยจนเรือมันไปถึงฝั่งยังไงอย่างอยู่รอดปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
มันมีไหมคะมันมีแบบฉากหรือบทส่วนไหนที่มันหมิ่นเหม่จะแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
มีสิครับมีทุกตอนเลย
ทุกตอนเลยเหรอ
มีเยอะด้วย
มีเยอะมีเยอะ
อยากดูออกเอาต้นหนบ้างต้นหน
ครับ
part เราบ้าง
ทำไมถึงมาเราเล่นเรื่อง
ก็จริง ๆ เรื่องนี้จริงๆผมก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ มากๆเหมือนกัน เช่นแบบว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมมี love scene มีแบบว่า intimacy scene อะไรอย่างเงี้ย
พี่เขายิ้มมีความสุขมากเลยอ่ะ ที่เธอแบบมี love scene อ่ะ
ครับก็เป็นเรื่องแรกที่มีแต่ว่าคือโชคดีมากๆครับที่เป็นเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเหมือนว่าอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้เนาะว่าแบบว่าเรามีintimacy coordinator ซึ่งเป็นหน้าที่แบบว่าที่ทำให้เรา comfort กับการเล่น intimacy scene เล่น love scene อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนแล้วก็ทาง Netflix ด้วยครับ
ท้าทายแค่ไหนคะ
ก็จริงๆ ตอนแรกจริงๆเรื่องที่กังวลที่สุดของเรื่องเนี้ยครับก็คือ love scene นี่แหละครับ แต่ว่าพอเราได้รู้ว่าเฮ้ย มันไม่ได้เหมือนที่เราจินตนาการไว้นี่นาว่าแบบมันจะยากมันจะแบบต้องเกรงใจต้องกระอักกระอ่วนต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมันมีการแบบ พอมีตำแหน่งนี้ขึ้นมาครับทำให้เราได้มีการแบบเหมือนการซ้อมก่อน การแบบว่าทำทุกอย่างเป็น blocking ทำทุกอย่างเป็นเหมือนฉาก action อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยคลายกังวลเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมกังวลมากที่สุดตอนรับเล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำ
ฟิตหุ่นด้วยไหม
ไม่ครับไม่
ฟิตหุ่น
คนนี้คนนี้คนนี้
แต่ช่วงเวลานั้นมันผ่านไปแล้วนะครับ มันจบไปแล้ว
สามารถโชว์ออกมา
เอาตอนนี้ไม่ได้นะ
แต่ว่าต้องไปดูเขาจริงๆเรื่อง
บอกผมว่าพี่ช่วยให้เขานั่นนะหนูจะได้อานิสงส์ไปด้วย
ใช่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 
แพรบ้างครับแพรบ้าง เรา เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆจริงๆค่ะแล้วก็ happy ที่ได้ร่วมงานกับทีมนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าแพลเหมือนปล่อยผ่านโอกาสนี้ที่จะไป cast ซีรีส์เรื่องนี้ไปอ่ะแพลคิดว่าแพลคงเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ เฮ้ยขนาดนั้นเลยจริงๆขนาดนั้นเลย
แต่นี่ทั้ง4คนนี่เป็น Dream Team ของเรานะครับ
โอ้ย
เรา สนุกกันมากแล้วก็ทุ่มกันสุดตัวแล้วก็ เหมือนกับสนิทกันไปเลยอ่ะ
ใช่
นี่เจอกันก็เมาส์แตกกัน
จริงครับ
จุดไหนของการที่ถือว่ายากมากยากที่สุดในเรื่องนี้ครับว่าเรา
การบอกแม่ค่ะ
นี่บอกยังเนี่ย
บอกเลยบอก
บอกวันที่ teaser ออกวันแรกเดือนที่แล้ว
แรงมาก
ใช่ก็คือตอนนั้นเราตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ มันก็เป็นโจ๊กในกองอะค่ะว่าแพลวเมื่อไหร่แพลวจะบอกแม่ ใช่ค่ะก็อาศัยตอนที่แม่เขามึนๆนะคะบอกไป
มองกล้องตัวนี้คุณแม่กำลังดูแพลวอยู่ทางบ้าน
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
แม่
อย่าชงอย่าชง
ล้อเล่นคุณแม่รู้ล้อเล่น
บอกเลยสมมติแม่ดูอยู่
แม่คะหนูดีใจมากๆค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับพี่เดชพี่ปกป้องแล้วก็นักแสดงทุกคนค่ะคือถ้าเกิดหนูพลาดโอกาสนี้ไปอ่ะแม่หนูเสียใจจนวันตายแน่
ดีเว้ย
แม่อนุญาตให้คุณแม่ดูได้ไหม
คะแม่บอกแม่ว่าถ้าเกิดแม่ ทำใจดูไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องดูหรอ
อย่าพยายามอย่าไปชงให้แม่ดูนะคะหนูขอร้องพี่สื่อทุกคนด้วย
เซอร์เหมือนกันนะสิ่งเนี้ย เพราะกลับไปเราก็เจอแม่อยู่แล้วแต่เราต้องมาบอกผ่าน
แม่ไม่รู้วันนี้ออกมาแม่ยังไม่รู้เลยว่ามาทำงานอะไร
จริงไหมเนี่ย
เป็นความลับเรื่องนี้มีความลับ
บอกแม่ว่าแบบเอ้ยแม่วันนี้เรามีงานเรายุ่งๆกันอยู่ก็แบบมีงานนะไปก่อนสวัสดีค่ะออกไปเลย แต่เดี๋ยวกลับไปก็ไปเล่าให้เขาฟังแหละว่าแต่ละวันเราเจออะไรบ้าง
บอกใหม่เนี่ย
อ๋อผมบอกตั้งแต่ตอนแรกๆเลย
บอกด้วยความรู้สึกอะไรบอกด้วยความรู้สึกอะไร
พยายามให้ประโยคสั้นที่สุด และกระชับที่สุดแล้วก็ให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ครับ
บอกด้วยประโยคอะไรอยากรู้ว่าคำว่า
ผมบอก มันก็มี อย่างนั้นเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วผมก็เหมือนพูดผ่านๆไป
เอากำตัวมาก่อน
แต่เขาโอเคครับเขา support
เขาดูได้ใช่ไหมคะ
อะไรครับ
เขาดูได้ใช่ไหมคะ
ดูได้
ได้ มั่นใจมั่นใจ
ดูได้ต้องแยกกันดูหรือว่าต้องดูด้วยกันได้ครับ
ได้หมด
สูงเชียว
เอาไปฝากหน่อยพี่
พี่เดชพี่ป้องเชิญเลยครับ
มันจะไคลแม็กซ์สมกับชื่อไหมครับ
โอ้
ก็อยากฝากให้ชมกันเยอะๆนะครับทาง Netflix นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ อาจจะไม่ได้ดูพร้อมกันทั้งครอบครัว เพราะว่าแต่จะเป็นแยกกันดู แล้วก็ถ้ามันมีปรากฏการณ์ ดูบนรถไฟฟ้าเปิดเสียงดัง ๆ เนี่ย อยากเห็นปรากฏการณ์
นะ
ชงขนาดนี้
ลองต้องลองต้องลองต้องลอง
ฝากด้วยแล้วกันครับ
นักแสดง
พี่เต๋อพี่เต๋อ
พี่เต๋อพี่เต๋อ
ครับก็ โห มันพูดสั้นๆเลยคือมันเสียวมากอะครับ มันมีความเสียวมากๆเลย แล้วมันก็เป็นรสชาติที่แบบมันมาก แล้วมันก็แบบเหมือนทุกคนอะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนแบบเหมือนแบบอยากรู้อยากเห็นในเรื่องนี้อยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องนี้ก็คือนำทุกความอยากรู้อยากเห็นทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเซ็กเนี่ยมาอยู่ในเรื่องเดียวกัน แล้วมันก็ที่สำคัญมันโอ้มันมีความเซอร์ไพรส์ในทุกๆ EP เลย คือดูแล้วมันหยุดไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบไปดูกันไปขึ้นรถไฟเหาะพร้อมกัน ไปเสียว
ฝากด้วยนะคะ
ครับผม